ฟรีแลนซ์ต้องรู้ หก วิธีสร้างชีวิตที่มั่นคง แน่นอนว่าฟรีแลนซ์เป็นอาชีพอิสระที่คุณทำงานจากที่บ้านได้ จะใส่ชุดนอนทำงานก็ได้ แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงเช่นกัน เพื่อให้อนาคตของคุณมั่นคง ให้ทำตาม หก เคล็ดลับในวิดีโอนี้กันเลย หนึ่ง วางแผนการใช้จ่ายให้ชัดเจน เพราะรายได้ของฟรีแลนซ์มันเหมือนกับการขี่รถไฟเหาะของรายได้ในแต่ละเดือน คือมันไม่คงที่เลย ดังนั้นการรู้จักวางแผนการใช้จ่ายจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก เพื่อช่วยคุมค่าใช้จ่ายไม่ให้มากเกินไป สอง มีบัญชีฉุกเฉิน คือต้องกันเงินฉุกเฉินไว้เผื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน เช่น อุบัติเหตุ เจ็บป่วย รถเสีย หรือไม่มีงานเข้าเลย เพราะทุกอย่างมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แนะนำว่าอย่างน้อยๆ ต้องมีประมาณ หก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน สาม ทำประกันสุขภาพ การเลือกทำประกันสุขภาพให้ตัวเองเป็นทางเลือกหนึ่ง เพื่อเพิ่มความมั่นคงในชีวิต ให้คุณมั่นใจได้ว่าหากเจ็บป่วย หรือประสบอุบัติเหตุ จนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ก็หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาลไปได้เลย สี่ วางแผนภาษี ซึ่งฟรีแลนซ์ควรจัดลำดับความสำคัญของการวางแผนภาษีในช่วงต้นปี เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีย้อนหลังที่อาจเกิดขึ้น และให้แน่ใจว่ามีการเตรียมเอกสารต่างๆ เพื่อลดหย่อนภาษีไว้ให้พร้อมอีกด้วย ห้า แบ่งเงินบางส่วนเพื่อการลงทุน เพราะฟรีแลนซ์มักจะมีรายได้ที่ไม่แน่นอน และจำเป็นต้องหาวิธีให้เงินทำงานด้วยจะดีกว่า ขอแนะนำให้กันเงินไว้อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นำมาลงทุน แทนที่จะเก็บไว้เฉยๆ และเลือกรูปแบบการลงทุนตามความเสี่ยงที่ยอมรับได้ หก ออมเงินเพื่ออนาคต โดยฟรีแลนซ์สามารถสร้างหลักประกันหลังเกษียณของตนเองได้ ด้วยการลงทุนในกองทุนรวม ทำประกันชีวิต ซึ่งถือว่าเป็นการออมเงินเพื่ออนาคต เพื่อจะได้ไม่ลำบากเมื่อต้องการเกษียณแล้วนั่นเอง